นี่เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อันนี้ใส่หมดแล้ว นี่ ดูการดูการจีบจีบหมากนะครับเนี่ย อ่า นี่นะครับเรามาพบกับนักเคี้ยวหมากพเนจรห้างทางเดี๋ยวก่อนดิกินแม่เข้าปากมาเลยคายออกมาก่อน <laughs> ไหนดูหน่อยดิจี้เหรอถ้วยจี้เหรอไปรู้เลยแต่เขาแนะนำนะครับ ถ้ากินไม่หมดในวันเดียวก็ลองแช่เย็นดูอืม โอเคลุยก่อน ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลาป่วนหญ้าแพงโกล่าป่วนสาระขี่ม้าแอลป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดนะจ๊ะตอนนี้นะครับเราจะพามาป่วนในแม่สอดจริงๆนะครับแล้วเราจะมาดูว่าพม่านะครับคนไทย เขากินหมากกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะและทีเนี้ย อันนี้นะครับจะเป็นชุดหมากในบ้านเราว่าหมากมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมากที่เขา ตัดไว้แล้วนะครับหรือว่าเจียนไว้นะครับนี่นะครับ อ่า ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า หมากที่เขาขายในท้องตลาดเนี่ยมันหอมนะครับแล้วก็มีตัวยาหลายๆตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่นี้ดูหมากตำรับยายก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบพลูนะครับนี่นะครับอ่าใบพลูนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น เครื่องหมากนะครับเครื่อง ไม่รู้หอมเท่าร้านหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็น
ခုဖာလေးအမရှိတော့
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าอะไรแต่เป็นตัวยานะครับนี่นะครับ
ဘာမတည်းကို
ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาพม่าหมดเลยนะครับ
ဖာလေးမရှိတော့
แล้วก็นี่จะเป็นปูนขาวนะครับ
တိရမောလာဖာ
มือเดียวเปิดไม่ได้ฮะอันนี้นะครับปูนขาวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเบสิกนะครับคือ
နွေလိုက်သမင်းကြိုက်
คนแก่กินกันในบ้านนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นยานะครับ
အော်ဘမလည်း
เป็นเหมือนเมี่ยงนะครับ ดมดูแล้วเป็นยายาเหมือนยาเส้นนะครับอันนี้ผมไม่เคี้ยวให้ดูนะเพราะว่าผมเมานะครับผมแพ้หมากนะครับเมาหมาก อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวยาตัวเนี้ยมันเหมือนยาเส้นที่แบบว่า พวกที่อัปเกรดแล้วนะครับอัพเวลแล้วเนี่ยจะเขาจะเคี้ยวแบบ ใส่ยาตัวนี้เข้าไปตัวเนี้ยนะครับใครที่ไม่เคย เวลาไปร้านค้านะครับจะต้องบอกเลยว่าไม่ใส่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเมาหัวอ้วกแตกนะครับ อันเนี้ยเคยตอนเด็กๆนะครับอ้วกแตกบ้านหมุนมาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาหมากที่แบบเป็นแพ็กเกจกันดีกว่าอ่า นี่นะครับเป็นหมากที่เป็นแพ็กเกจนะครับที่ผมมาเจออยู่หน้าบ้านไม่รู้หมากใครก็เลยแฮปเอามาถ่ายซะเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นหมากขั้นเวลนะครับ เป็นเวลเป็นระดับที่สูงสุดแล้ว ถ้ากินแบบนี้นะครับ รับรองคนที่ไม่เคยกินหรือว่าไม่ดูดบุหรี่เนี่ยตายแน่ๆตายยังเขียด นี่นะครับดูนะครับนี่เขาจะมี โรยยาไว้แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็นี่นะครับขาวๆที่เห็นคือปูนขาวนะครับ เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านกันดีกว่าว่า เขาทำกันยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับหมากในแม่สอดนะครับอ่านี่แหละให้มันสมชื่อกับมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปป่วนกันในแม่สอดกันละ ไปไหนจ๊ะ ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม เอ้าเพิ่งออกโรงพยาบาลมานะครับน้องสายา จ๊ะเอ๋ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาซื้อหมากกินกันนะครับ เรามาดูร้านหมากกันนะครับ ในอำเภอ Maesot ก็จะเป็น เนี่ยนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ เหมือนเป็นกระต๊อบเล็กๆนะครับ ก็จะมี ขนมขนมนะครับ ทั้งพม่าทั้งไทยนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ พวกหมากฝรั่งในตำนานนะครับ อ่า ทีเนี้ยเราก็จะมาดู นะครับว่า หมากเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจหมากนะครับ ก็จะมีแบบว่าเป็นห่อแบบนี้แต่ไม่ทราบว่ามันเป็นยาหรือเป็นหมากหอมนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ที่เราได้เห็นไปนะครับ และที่สำคัญวันนี้ก็คือที่จะมาซื้อกินก็คือ คือมันเป็นหมากหวานนะครับ นี่นะครับ อ่า หมากหวานเนี่ยจะมีไส้มะพร้าวแบบนี้นะครับ อ่า จะเป็น มีรสชาติที่หวานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แต่ทีเนี้ย ไอ้แบบนี้นี่อย่ากินนะครับ อันนี้เป็นยานะครับ อ่า อันนี้นะครับ เป็นเรื่องนะครับ เมานะครับ เมาแบบกูไม่กลับเลย ทีนี้เนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ไหนเนี่ย นะครับ ประเด็นตอนนี้เจ้าของร้านไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหอมนะครับ เครื่องหอมของเขาที่เขาจะใส่ในหมากนะครับ มีน้ำตัวนี้นะครับ อะไรเป็นอะไรเนี่ยต้องรอ นี่นะครับ อ่า น่าจะรอคน ขาย คนขายไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ตอนนี้ ไหน คนขายไม่รู้ไปไหนนะครับ เราก็รออยู่นะครับ ว่าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับ ซื้อน้อยซื้อมากก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูหน่อย ระหว่างรอเขานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลองชิมดูหน่อย มันเป็นเหมือนมะพร้าวแก้วนะครับ อ่า จะเหมือนมะพร้าวแก้ว แต่ตอนเนี้ย รอ รอคนขายนะ คนขายอยู่ไหนนะครับ ออกหวานๆนะ เป็นมะพร้าวแก้วนะครับ เป็นมะพร้าวแก้วเลยแหละ อืม แต่เวลาอยู่ในหมากเนี่ยจะไม่รู้สึกเพราะว่า มันจะเจอปูนขาวนะครับ ก็จะเจอปูนขาวแบบนี้นะครับ มีปูนขาวลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ตัวยานะครับต่างๆ ก็เลย คนขายไม่อยู่อ่ะทำไงดี เดี๋ยวลองไปดูร้านอื่นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีหลายร้านให้เลือกกันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นนะครับ ยังคงตามหาหมากหวานอยู่นะครับ เพราะว่าผมกินหมากทั่วไปไม่ได้ มันเป็นหมากเมานะครับ มันจะมีตัวยาเป็นยาเส้นนะครับ แล้วก็ เวลากินนะครับโลกจะหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนแพ้นะครับ แล้วใครที่ดูช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ แล้วไปเที่ยวพม่าหรือว่าชายแดนที่ติดต่อกับพม่านะครับ อย่างเช่นแม่สอดแม่สายอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีหมากขายเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนะครับหมากเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ควรจะกินเล่นๆต้องถามก่อนว่ามีตัวยาไหมนะครับเป็นหมากหอมมียาไหมเป็นหมากหวานเนี่ยใส่ขี้ยาเข้าไปไหมนะครับขี้ยาคือสีดำๆนะครับเหมือนอ่าบางที่นะครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็คือจะใช้ยาเส้นนะครับคนแก่นะครับคือวิทยายุทธเขาสูงส่งแล้วนะครับเขาก็ใช้ยาเส้นใส่เข้าไปนะครับเขาไม่เมาแต่เราเมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังดีให้ดีเรามาดูอีกร้านหนึ่งดีกว่านะครับว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีหมากหวานให้กินไหมนะครับถ้ายังไม่มีเดี๋ยวเราค่อยรออีกร้านนั้นนะครับร้านที่เราชิมหมากเขาเมื่อกี้นะครับแอบกินไอ้ มะพร้าวนะครับมะพร้าวจริงๆแล้วกลายเป็นมะพร้าวแก้วไปเลยนะครับถ้าใส่ ใบ พลูนะครับทาปูนขาวนะครับ แล้วก็วางเจ้ามะพร้าวตัวตัวนี้ลงไปเนี่ย มันจะหอมมากนะครับมันเป็นรสอีกรสชาตินึงผมก็นึกว่ามันวิเศษหรือว่าพิเศษทำพิเศษกว่านะที่ไหนได้เมื่อกี้ลองชิมดูครับมันคือมะพร้าวแก้วบ้านเราดีๆนี่เองนะครับมาเดี๋ยวเราลองดูด้านหน้ากันว่าร้านนี้จะมี คุณยาโชว์สิล่ะ
အိုအိုယူလည်းမရှိဘူးလား အမွေးစော်ဝဲရှိတယ်။
อ๋อ อ๋อมือส่งมาสิ ခဏကျွန်တော်ဗီဒီယိုရိုက်မယ်နော်
อืม
ကျွန်တော်ကြည့်နေတယ်တငယ်ချင်းတွေ့ချင်တယ်လေ
อืม
မကောက်ကလူလာစင်ဒီမှာပြလာစားမယ်
ဟုတ်တော့
သူစားမတတ်တော့လူကမူอ่ะ
အဲ့တော့ ကောင်းကောင်းလို့မယ်သူ
เออ อันนี้เรากำลังจะทำหมากกันนะครับเมื่อกี้มาไม่เจอนะครับแอบชิมของเขาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นการคัดนะใบพลู นี่ขออนุญาต เจ้าของร้านนะครับเขาโอเคนะครับถ่ายได้ นี่ก็ซื้อยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยอ่าตอนที่ชิมนะครับมันเป็นเหมือนมะพร้าวแก้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเสริม option ต่างๆเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับ มีการตัดแต่งใบนะฮะ ใครที่ดูใน YouTube นะเวลาไปพม่าแล้วไปซื้อ กินเองโดยที่ไม่รู้นะครับก็ทราบไว้นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับถึงจะเกิดอาการเมานะครับ ต้องเลือกให้ถูกนะครับหมากหอมคือไม่ใส่ยาเลยนะครับ หมากหวานก็เขาไม่ใส่ยาอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่
อ่าดีที่สุดก็คือไม่ใส่ยานะครับจะได้ไม่เมาหัว แล้วเวลาถามว่าถ้ากินผิดแล้วเมาหัวเป็นยังไงนะครับก็ เท่าที่ผมเคยเนี่ยก็คือเพื่อนสมัยเด็กนะพม่าก็ ให้กินน้ำมะนาวนะครับมันจะแก้อาการเมาได้แต่ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้โลกหมุนนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นปูนขาวนะครับ อ่า
我们ภูเขาสองอย่างใส่สองอย่าง
อันนี้อันนี้อะไร
ใส่สองอย่าง
อ๋อใส่สองอย่าง
ปูแดงภูเขา
อันนี้ก็จะเป็นพวกหมากหอมนะครับจะใส่เครื่องเทศแบบนี้นะครับ
อ่าใส่แบบนี้
อ่า
ใส่อะไรอย่าง
อันนี้จะเป็นหน้าตาเครื่องเทศนะครับ
ใส่อะไรอย่าง
แนะนำนะครับใครกินไม่เป็นแล้วมาเที่ยวแม่สอดนะครับอ่าร้านนี้อยู่หน้าโรงเรียนอิสลามนะครับ ก็ใครมากินโรตีโอ่งหรืออะไรนะครับมาแวะมากินได้นะครับหมากลองลองเคี้ยวหมากดูมาแม่สอดแล้วนะ แต่เน้นนะครับเป็นหมากหอมที่ไม่มียากับหมากหวานดีที่สุดนะครับเด็กก็กินได้ก็เป็นหมากหวานนะครับเพราะว่าจะเป็นมะพร้าวเหมือนมะพร้าวแก้ว อ่าอันนี้เราก็ใส่นี่นะครับผงอันนี้ผงอะไรเอ่ยผง เครื่องหอมนะครับ
อืม
เนี่ยจะใส่แบบนี้นะครับ อืม
ไม่รู้ว่า
อ่า อันนี้อันนี้หอมนะครับอันนี้หอมมากครับ
ตอนนี้
ถึงว่านะเวลาเจอมะพร้าวเข้าไปแล้วกลิ่นเปลี่ยนๆนะมะพร้าวจะหอมมากนะครับ อ่าถ้ามะมะพร้าวเฉยๆจะเหมือนมะพร้าวแก้วนะครับ อันนี้ก็จะมี option นี่ นี่นะครับ เสริมเข้าไป นี่เริ่มหอมนะครับพอใส่เข้าไปใส่เข้าไปปุ๊บเหมือนเป็นส่วนผสมหัวน้ำหอมแล้วก็จะเริ่มหอมขึ้น อันนี้นี่อะไรเอ่ยน้ำน้ำผึ้ง
น้องต้องอืม
อ่ามีน้ำผึ้งด้วยนะครับ นี่ อ่าเป็นน้ำเชื่อมอย่างนี้นะครับคล้ายๆน้ำผึ้งนะครับ เขามีสูตรของเขานะครับไม่ไม่ใช่แบบใส่กินกันเล่นๆนะครับนี่นะครับอ่า
ได้ยัง
อ๋ออันนี้อันนี้จะหอมอีกแบบนะครับเหมือน ตัวนี้กลิ่นจะคล้ายๆกับอ่าชะเอมนะครับ จะเพิ่มความหวานชุ่มคอนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมีใส่หมากแต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับหมากตัวนี้จะแข็งนะครับ เนี่ยนะครับถ้าไม่ชอบก็บอกได้ไม่ใส่นะครับก็ใส่แต่เครื่องเทศเสร็จแล้วก็เครื่องหอมเสร็จแล้วก็ใส่
อันนี้เอาไปสู้แล้วก็
อ่ามะพร้าว
ใส่ตู้เย็น
อ่า
เย็นแล้วก็อันนี้เป็นอร่อย
อ๋อ
ใส่ตู้เอาไปใส่ตู้เย็น
อ๋อไปใส่ตู้เย็นก่อน
แล้วตู้เย็นกินอันดูอันดูกินนั่น
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคนะครับ นี่นี่นี่มะพร้าวนะครับดูนะครับ นี่เริ่มใส่แล้ว ดูสีสันนะครับ
ลองดูลอง
อ่า อ่า อันนี้จะเป็นมะพร้าวนะครับ จะเหมือนมะพร้าวแก้วนะครับรสชาติเป็นมะพร้าวแก้วนะครับ แต่พอเวลาเจอเครื่องทั้งหมดนะครับเครื่องหอมเนี่ย จะหอมมากและอร่อยมากนะครับ นี่เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อันนี้ใส่หมดแล้ว นี่ ดูการดูการจีบจีบหมากนะครับเนี่ย อ่า อันนี้คนคนขายบ่อยนะครับจะพับเร็วมากนะครับ นี่นะครับ ดูการห่อนะปุ๊บปั๊บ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 พับซ้ายพับขวา จีบหัวจีบท้ายนะครับ ลงกล่องไปแล้วนะครับ อันนี้นี่คนคนซื้อกินเยอะไหม
อืม
หมากหวาน
อืม
ส่วนมากผู้หญิงเด็กเนาะชอบ
อันนี้ก็มาดูคนไทยกิน
อ่า
พม่ากินเยอะอยู่มีคนไทยกินเยอะ
อ๋อ
คนไทยกินไม่กินไม่ใช่บอกไม่ใช่อันนี้กิน
อ่าฮะ
เอาไปซื้อแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็สองวันสามวันกินได้
คนไทยชอบนะครับ คนไทยชอบเอาไว้ในตู้เย็นสองสามวันได้นะครับ
อ่าคนไทยคนไทย
ไม่ไม่เสียรสชาตินะครับ
อ๋อ
แล้วก็
พม่าก็ยานี่กินนี่กะอันนี้ก็พม่าไม่ไม่กินเยอะ
พม่าไม่ค่อยกินนะครับ เพราะว่าพม่าเขา up level นะครับ เนื่องจากว่า
อืม
จะมีตัวยาเขากินชินแล้วนะอ่าเขากินชินแล้วเนี่ยเขาจะกินแบบนี้นะครับ
ยา อืม ยาดังอันนี้ก็พม่ากิน
อันนี้เหมือนแบบเป็นของเด็กของผู้หญิงที่ชอบกินแบบไม่เมาหัวนะครับ
อันนี้ก็คนเรียกก็กินได้
อ่า
คนเรียกกินได้
อ่า ใครมาเที่ยวแม่สอดนะครับ สามารถที่แวะมาได้ครับ
อันนี้ไม่เมา
นี่นะครับพิกัดจะอยู่หน้าโรงเรียนอิสลามนี่นะครับ อ่า โรงเรียนอิสลามศึกษานะครับ แล้วก็ ถ้าโรตีนะครับที่เขาจะชอบกินกันเนี่ย ก็คือจะเลี้ยวซอยนู้นไปนะครับ อันนี้เราตรงมานะครับ ถ้าเลยไปอีกนะครับ หน้าปศุสัตว์เนี่ยจะเป็นร้านโรตีโอ่งนะครับ อ่า ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ก็ถ้ามาเส้นนี้นะครับ เลยมาหน้าโรงเรียนอิสลามนะครับ ลองมาเลือกหากันดูนะครับ ลองมากินกันดูหมากนะครับ โอเคนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วย อันนี้มาป่วนแม่สอดจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกันให้ดูนะครับที่บ้าน แล้วก็จะแช่ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากรอบแรกนะครับที่ไม่ได้นะ มาแล้วนะครับ ก็ไม่เจอคนขายนะครับ ทีนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะแถม อ่า มีท็อปปิ้งมาให้นะครับ อ่า ภาษาหรูๆหน่อยท็อปปิ้งนะครับ เขาก็จะมี ความหวานเนี่ยโรยมาแถมนิดนึงไว้กินเล่นนะครับ นี่นะ นี่ครับ ทีนี้ เรามากินกันเป็นคำแบบนี้เลย อืม เมื่อกี้ลุงเขานะครับ ให้ชิม ให้ชิมหมากหอมนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ น้ำตาลนะครับ เหมือนน้ำตาลปึก แล้วก็ใส่ตัวยาออก คล้ายๆกับว่ามีมิ้นท์นะครับ จะหอมๆ อันนี้ครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เครื่องหอมต่างๆเริ่มขึ้น ที่ทำปากเนี่ยว่ากำลังเคี้ยวแผ่นหมากอยู่ เนี่ยครับ คนไม่ค่อยนำเสนอเรื่องนี้นะครับ เรื่องหมากหวาน เพราะว่าส่วนใหญ่ไปพม่าเนี่ย พม่าไม่ค่อยกินนะครับ เหมือนที่ลุงบอกก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขากินหมากกันจนชินนะครับ เขาจะแบบเหมือนว่า up level ไปแล้วนะครับ up up level ไปแล้ว เลเวลเขาจะสูงนะครับ เขาก็จะกินพวก หมากยานะครับ ใส่ยาเข้าไป ถามว่าลิ้นแดงไหม เออ <laughs> นะมันก็ มันก็จะฟันจะไม่แดงอะไรมากมาย หมากตัวเนี้ยก็คือสามารถที่แบบว่าเคี้ยวกลืนได้ไปเลยทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องคายทิ้ง แต่ส่วนหมากที่แบบเคี้ยวเคี้ยวปุ้ยนะครับเคี้ยวปุ้ยนะครับ อันนั้นมันเป็นหมากยา เขาเหมือนกับว่า เคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วมันเพลินนะครับ แล้วก็มีตัวยานะครับ มันทำให้ชินนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหมากอีกอีกอีกที่เขากินกันบ่อยๆนะครับ แล้วมันแบบบางคนบอกว่าขับรถไกลๆนะครับขับรถไกลๆเคี้ยวแล้วก็เพลินนะครับ เคี้ยวไปเคี้ยวมาติดหมากนะครับ อ่า อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ คนคนแม่สอดเนี่ย คนไทยหลายๆคนนะครับ ก็เริ่มจากลองเคี้ยวนะครับ เคี้ยวไปเคี้ยวมาจากไม่มียาค่อยๆเพิ่มเลเวลนะครับ อย่างผมผมไม่ดูดบุหรี่เนี่ย เรื่องของพวกขี้ยานะครับ ขี้ยาดำๆที่ใส่ในหมากเนี่ย ผมกินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมเมานะครับ เพราะบุหรี่จริงๆอ่ะ ผมได้กินระบบหายใจผมก็ขัดแล้วนะครับ ก็ผมเป็นภูมิแพ้อากาศด้วยเนาะ มันก็เลยจะแบบประเภทนี้ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เลยกินไม่ได้ ไม่ใช่ว่า อ่า acting หรือกระแดะที่ไม่กินให้ดูนะ เพราะถ้ากินแล้วโลกหมุนนะครับ ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตผมนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เอาเป็นว่าใครมาเที่ยวแม่สอดอย่าลืมนี่ หมากหวานนะครับ หายากมากนะครับ บางร้านเนี่ยที่แรกอยู่หน้าตลาดนะครับ ตอนนี้เขา drop ไปเขาไม่ขายนะครับ แต่เพิ่งมาเจอนะครับว่าหน้าโรงเรียนอิสลามศึกษานะครับ ขายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ลองมาชิมกันดูมาแม่สอดนะครับ ของดีแม่สอดอีกอีกอย่างหนึ่งที่น่าลองนะครับ และทีเนี้ยผมจะค่อยๆทำให้ดูนะครับว่า มุมมองที่เวลาคนมาเที่ยวแม่สอดแล้วเขาขายแต่แบบโรตีโอ่งนะครับ มาแล้วต้องกินโรตีโอ่งนู่นนี่นี่นั่น แต่ผมคนแม่สอดแท้ๆเนี่ย ผมจะพาไปกินอะไรที่มันแบบเหมือนที่พม่าเขากินกัน อ่า แต่เขาไม่ค่อยนำเสนอกันใน YouTube นะครับ อ่า หรือว่าคนแม่สอดจริงๆนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัฒนธรรมนะครับ ระหว่างคนไทยคนพม่านะครับ ที่เอามาผสมผสานกันนะครับ อยู่ในแม่สอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในมุมที่แบบ อืมใครอยากรู้นะครับ กดติดตามช่องแม่สอดจอมป่วนแม่สอดไว้นะครับเคี้ยวนะหวานนะครับ หวาน อารมณ์เนี่ยคือไม่เมาเหมือนในคลิปทั่วๆไปนะครับ ที่เขาลงใน YouTube กันนะครับยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยที่เขาเมาเนี่ยคือเขาเจอตัวยานะครับ มันถึงเมา เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อร่อยครับ แต่เขาแนะนำนะครับ ถ้ากินไม่หมดในวันเดียวก็ลองแช่เย็นดู อืม โอเคลุยก่อนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ คลิปนี้คลิปหมากได้กินแล้วสมใจแล้ว แล้วก็อยากจะทำคลิปนี้มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปในไร่ฝึกม้านะครับทำงานดูลูกอืมเยอะนะครับ ใครดูแล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ นั่งดูโฆษณาให้ด้วย เพราะผมยังไม่ตังค์จาก YouTube เลย โอเค ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย